แคลซี่พลัสครับ เป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะครับเป็นอาหารเสริมนะขอย้ำ ทำจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม มีไตรเปปไทด์ นะครับ แล้วก็มีแมกนีเซียม แล้วก็ เขาเรียก ฮาดำ มีอยู่ในนี้เห็ดหลินจือ แมกนีเซียม ใครที่ มีอาการอย่างเช่น รู้ว่าตัวเองอายุเยอะหรือว่ากระดูกเริ่มบาง เริ่มพรุน ข้อต่ออักเสบตามข้อตามหมอนรองกระดูก หรือว่าผิวเนี่ยผิวหน้าเนี่ย ดำๆหมองๆกล้านๆหรือว่าผมร่วงบ่อยๆ หรือว่ากระดูกฟัน ไม่ค่อยแข็งแรงเคี้ยวอาหารไม่ค่อยดี ตัวนี้ครับตอบโจทย์ครับ แคลซี่พลัส มีอย. นะครับ โรงงานมาตรฐาน ผ่านกระบวนการผลิตที่ ชัดเจน นะครับเป็นของผมเองไม่ใช่พรีเซนเตอร์ ผมเป็นเจ้าของ นะครับโรงงานชื่อเดอะไพลตอน ที่ลำลูกกาครับ สอบถามได้ครับตอนนี้นะครับ call center บริษัทอาลาดินเองเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผ่านบริษัทมาร์คเอเมฆจำกัดครับ call center บริษัทอาลาดินกำลังขายอยู่4กระปุก แถมลูทีน่า1กล่องครับ999ครับ ย้ำครับโปรพิเศษนะครับ999 บาท4กระปุกแถมลูทีน่า1กล่องครับ นะครับนี่ครับ ดูชัดๆครับข้างในนะครับ นี่ ข้างในนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรมีซีลอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นผง วันละ2ช้อนครับทานตอนไหนก็ได้เช้าเที่ยงเย็น วันละ2ช้อนนะครับ นี่ครับเพื่อประสิทธิภาพได้ประสิทธิภาพนะครับ ใครสนใจทักมาได้ครับ ทักมาได้ที่ @วินัย88หรือว่า @winai88 ครับ หรือว่าโทรมาที่0659856656ครับ นะครับนี่เบอร์ที่ติดต่อใครมีปัญหาอะไรนะครับโทรมาได้ครับ ผมทานเองครับ เพื่อกระดูกและผิว แต่อย่าลืมครับสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาด ที่ควรทำนะครับ ถ้าจะให้ได้ผลดีต้องออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนทานอาหารดีๆ อย่าเครียดมาก นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า อยู่กับธรรมชาติ ยิ่งทั้งนั่งสมาธิบ้างก็ยิ่งดีนะครับ ฝากด้วยนะครับ ทำงานได้แต่อย่าหนักมาก แต่ถ้าได้เงินเยอะๆดีครับ ฝากไว้ด้วยครับ นี่ผลิต product ของผมผลิตภัณฑ์ของผมเอง ของวินัยไกรบุตรครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แฟนคลับนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ